โจทย์ข้อนี้ง่ายทันทีถ้าจำสูตรนี้ได้นะครับ ที่เป็นพื้นฐานโคตรๆนะครับอ่ะมาดูโจทย์กันซินะครับ โจทย์ข้อนี้ว่าไงครับ โจทย์ข้อนี้ก็บอกว่า 55 ยกกำลังสองนะครับลบ 55กำลังศูนย์หารด้วยหรือว่าส่วนด้วย 55ลบ1หลายคนเนี่ยบอกว่าพี่กดเครื่องเลขเอากดได้นะครับบางทีกดเครื่องเลขเนี่ยอาจจะกดได้ช้ากว่าทำ สดๆก็ได้นะครับอ่ะฉะนั้นสูตรที่พี่พูดถึงเนี่ยคือสูตรอะไรคือสูตรพื้นฐานอันนี้ครับ มันก็คือสูตรผลต่างกำลังสองนั่นเองครับ สูตรผลต่างกำลังสองก็คือหน้ากำลังสองนะครับ ลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง อันเนี้ยต้องจำให้ขึ้นใจ และต้องฝังอยู่ใน cerebrum สมองเราด้วยนะครับ ถ้าน้องจะเก็บเนื้อหามต้นหรือมปลายเนี่ยสูตรเนี้ยแม่งใช้หมดจริงๆ ทุกสนามสอบเลย ฉะนั้นทุกท่านครับมาทำกัน ไอ้55กำลังสองพี่เขียนไว้เหมือนเดิมครับ ส่วนไอ้เจ้า 55 ยกกำลังศูนย์อะไรก็แล้วแต่ถ้ายกกำลังศูนย์แล้วตัวส่วนไม่เป็น1เอ้ยไม่เป็น0เนี่ยจะได้1นะครับ งานนี้ได้1นะครับ ข้างล่างเนี่ยยังไม่ต้องคิดเลขนะขี้ขอเขียนก่อนเป็น 55ลบ1หรือใครจะคิดลงเลขแล้วแต่เราแต่พี่ยังไม่เขียนแล้วกันเนาะขี้เกียจคิดนะครับ ขอเขียนแบบนี้ลงไปก่อน ทีนี้ทนครับไอ้เจ้า1ตัวเดียวตรงเนี้ย พี่มองเป็น1กำลังสองได้ปะคำตอบคือได้ใช่ไหมครับ พี่มองเป็น1กำลังสองได้เลย1ตัวเนี้ยพี่มองเป็น1กำลังสองได้ถูกไหมครับ พอพี่มองเป็น1กำลังสองเสร็จปุ๊บมันก็เป็น55กำลังสองลบ1กำลังสองมันก็ตรงกับไอ้สูตรผลต่างกำลังสองได้เลย งั้นน้องแยกเลยครับ เป็น55ลบ1กับ55บวก1จริงไหมครับ ข้างล่างส่วนด้วยนะ ส่วนใน55ลบ1นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม พี่ถึงยังไม่คำนวณเลขออกมาว่ามันมีค่าเป็นอย่าง เพราะพี่เห็นแล้วว่ามันจะจัดการตัดกับตัวข้างบน หาย ถูกไหมครับ มันเหลือแค่ 55บวก1แล้วทุนครับ คิดสมองคิดเลขหน่อย เพื่อเพิ่มแล้วอยากให้สมองพิมพ์ตอบที่คอมเมนต์หน่อยครับว่า คำตอบข้อนี้ได้เท่าไหร่ โอเคไหมครับ ใครพิมพ์ตอบในคอมเมนต์ ขอให้ทุกคนเก่งคณิตศาสตร์มากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นและสมหวังสอบติดในสิ่งที่ต้องการ และเจอกันคลิปหน้าครับ